หลายคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการผสมพันธุ์กระต่ายนะครับ ปัญหาหลายคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนเอากระต่ายมาผสมกันมาทับกันแต่กระต่ายไม่ยอมขึ้นทับกันนะครับ หรือว่าทับแล้วไม่ติด หรือว่าน้องกระต่ายไม่มีอารมณ์นะครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาและมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการผสมพันธุ์กระต่ายมาบอกกันนะครับ ปัญหาอย่างแรกของกระต่ายที่ไม่ยอมขึ้นทับนะครับ คือกระต่ายตัวผู้ที่ไม่ยอมขึ้นทับก็คือ เราจะผสมน้องหรือทับน้องแต่เรากลับเปลี่ยนกรงของน้องนั่นเองนะครับ ก็คือเราเอากรงใหม่มา เพราะเราคิดว่ามีพื้นที่กว้างแล้วเราก็เอากระต่ายตัวผู้ใส่ลงไปในกรงใหม่นะครับทำให้น้องแปลกกลิ่นนะครับทำให้น้องไม่ขึ้นทับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลแรกนะครับสองก็คือเอาตัวผู้ไปใส่ในกรงตัวเมียนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งทำให้กระต่ายตัวผู้ไม่ยอมขึ้นทับกระต่ายตัวเมียนะครับ อย่างที่สองกระต่ายทำไมถึงทับแล้วไม่ติดนะครับ อันนี้ก็คือว่าตัวเมียไม่ได้อยู่ในช่วงของการติดสัตว์นั่นเองนะครับ ตัวนี้ทำให้เวลาเราผสมมีโอกาสที่จะไม่ติดสูงมากนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการผสมพันธุ์กระต่ายแบบตัวอย่างครับเล็กๆน้อยๆวิธีการผสมกระต่ายว่าผสมยังไงทับยังไงทำให้เรามีโอกาสได้ลูกแล้วทำให้มีโอกาสติดมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็เป็นกระต่ายเพศผู้ของผมนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นกระต่ายเพศผู้เป็นสายพันธุ์กำมะหยี่ตัวนี้ตัวนี้วันก่อนเพิ่งตัดเล็บไปเลย ตัวนี้กำมะหยี่ครับ วันนี้เราจะมาลองสาธิตนะครับ ผสมแบบคร่าวๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นกระต่ายตัวเมียนะครับ ที่เป็นกำมะหยี่เหมือนกัน การผสมนี่เราควรหลีกเลี่ยงการผสมข้ามสายพันธุ์นะครับเพื่อลดปัญหาเกี่ยวกับความแข็งแรงของลูกกระต่ายนะครับ แล้วก็ลูกที่ออกมาจะได้เหมือนกับพันธุ์พ่อแม่เขานะครับ ถ้าต่างไปอาจจะไม่สวยได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นกำมะหยี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวมาดูเทคนิคการผสมนะครับ ง่ายๆ การที่เราจะผสมให้ติดแล้วก็ผสมให้ได้ง่ายขึ้นนะครับขนาดของกรงก็จำเป็นนะครับ หรือขนาดเวทีของน้องก็จำเป็นนะ ตัวนี้ควรที่จะมีขนาดใหญ่พอเหมาะนะครับ ตัวนี้เพื่อให้ง่ายต่อการผสม เดี๋ยวลองดู นะครับดูการผสม ตัวผู้สามารถผสมต่อได้เลยนะครับ ทุกๆหนึ่งนาทีนะครับ ถ้าเขาผสม อยากให้ผสมให้แน่นอนและติดจริงๆ เราควรผสม หนึ่งถึงสาม ครั้งนะครับ ถ้าน้องผสมติดนะครับ เขาจะล้มทั้งยืนนะครับ โดยเอาตูดกระแทกกับพื้นนะครับ นั่นแสดงว่าน้องผสมติดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเสียงร้องอุดๆด้วยนะครับ เมื่อกี้จะได้ยินเสียงอืดนะครับ ตัวเมียจะออกเสียงละ ตัวนี้คือกลัว กลัวที่จะได้รับการผสมพันธุ์นะครับ ตัวนี้ แค่เราปล่อยให้เขาขึ้นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ติดเลยนะตัวนี้ หนึ่งถึงสามครั้งนะครับ เพื่อความชัวร์ ตัวนี้ผมจะไม่ผสมนะครับ ผมจะเอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ เทคนิคการผสมแบบง่ายๆ การผสมเราจะไม่นำตัวผู้กับตัวเมียอยู่ด้วยกันทั้งวันนะครับ มันจะเกิดการผสมแบบซ้ำซ้อนจนทำให้ตัวเมียบอบช้ำมีโอกาส ตายได้นะครับ หลังจากผสมเรียบร้อยแล้วเราต้องใช้ระยะเวลาในการตั้งท้อง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันนะครับ หลังจากเราผสมแล้วเราต้องนับวันคลอดนะครับ อย่างน้อยต้องนับ ยี่สิบแปด วันนะครับ แล้วก็ก่อนคลอดหนึ่งอาทิตย์ให้เตรียมตัว ทำรังคลอดไว้ให้น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เราจะเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ